ค่ะจัดกิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลกปอยหลวงปิดเหมืองยื่นหนังสือถึงรัฐบาลแก้ไขปัญหาสารพิษปนเปื้อนน้ำกกอย่างเร่งด่วน ที่สวนสาธารณะแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายภาคประชาสังคมภาคประชาชนจังหวัดเชียงรายกว่า หนึ่งพัน คนจัดงานปอยหลวงปิดเหมืองเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกโดยมีพิธีกรรมทั้งทางศาสนาขบวนแห่ปอยหลวงปิดเหมืองนำภาคประชาชนเดินขึ้นสะพานแม่ฟ้าหลวงสะพานข้ามแม่น้ำกกหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงรายพร้อมยื่นหนังสือถึงผู้นำไทยจีนเมียนมาและกองทัพว้าโดยมีนายขจรศรีชวโนไทยรองปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้แทนนายกรัฐมนตรีนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและนางปรียาพรสุวรรณเกตอธิบดีกรมควบคุมมลพิษร่วมรับหนังสือค่ะ
ซึ่งทางผู้แทนภาคประชาชนค่ะก็ได้อ่านแถลงการเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษากลุ่มชาติพันธุ์ เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีดำเนินการทุกทางในการยุติการทำเหมืองแร่ ที่บริเวณต้นน้ำกกทันที และมีมาตรการชัดเจน ในการฟื้นฟูระบบนิเวศในแม่น้ำกก แม่น้ำสาย แม่น้ำรวก และแม่น้ำโขง ให้กลับมาอย่างเร่งด่วน และจะขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องต่อไป
ทางด้านของนายขจรศรีชวโนไทยรองปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะได้กล่าวว่ารัฐบาลไทยได้ประสานไปยังรัฐบาลเมียนมาและสำเนาหนังสือไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรของเมียนมาเพื่อนัดพบเจรจาแล้วและในวันที่หกมิถุนายนนี้ค่ะนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานสปช.ส่วนหน้า